ส่งเสริมกีฬา หลายประเภทด้วยกันนะครับ ทั้งเทนนิสทั้ง Football ทั้ง หมากเก็บก็คงจะสนับสนุนด้วยครับ
โอ้ มาได้เยก โอ้ยยิง ยิง
สายจานใส่ผ่านเลย
โอ้ โอ้
โอ้ power play จากหนวดกวยจับ นี่แหละครับ คำว่า power play ของ เก็บก็คงจะสนับสนุนด้วยครับ
โอ้ มาได้เยก โอ้ยยิง ยิง
สายจานใส่ผ่านเลย
โอ้ โอ้
โอ้ power play จากหนวดกวยจับ นี่แหละครับ คำว่า power